เพื่อนๆนะพอใส่เข้าไปนะครับก็จะมีไฟนะครับ อาร์ จี บี นะครับประมาณนี้ นะครับ รอบนะครับรอบเลย สองด้าน นะครับเรียบร้อยนะ นี่นะครับ เวลาเนี่ยเวลาทำเครื่องมันต้องอย่างเงี้ยต้องดูรายละเอียดนะอืมครับ ดูรายละเอียดว่าเออมันผิดปกติยังไงนะฮะ สำหรับตัว Predator นะครับ โอเคนะเพื่อนๆนะอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอ่าอันไอ้ด้านตูดยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะพอดีผมถ้าเวลาเราถอดอันนี้นี่คือเขา safety นะครับเขาจะมีปิดปิดด้านนี้ไว้นะเป็นข้างหลังนะอ่า นี่นะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไปเรียบร้อยนะ ก็ สวยงามนะครับสวยงามเลยเคส Predator นะ ไฟสีแดงนะ ดุดันดุดันดุดันเลย เพราะว่าผมก็แปลกใจอยู่ ตอนแรกนะครับ ด้านนี้มันมีไฟแบบ โอเคครับทีนี้ก็จบเกมนะครับใช้งานได้ปกติทุกส่วนแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับ Predator นะครับผม ตัวข้างในนะครับสามารถที่จะสลับได้เลยนะสลับเปลี่ยนได้นะเราจะใช้ เมมบอร์ดตัวไหนนะครับแต่เป็นเมมบอร์ดแบบตัว M นะครับตัวสั้นนะ นะครับ ก็คือด้านกว้างนี่คือเต็มปกติ standard นะครับแต่นะครับความยาวเนี่ยต้องเป็นไซส์ M นะครับผม ก็ ทั่วไปนะครับไซส์ M ทั่วไปเลยนะ เดี๋ยววัดให้ดูดีกว่า นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เซนนะครับยี่สิบสี่เซนนี้ เป็นแบรนด์ปกตินะครับใช้ได้เลยบอร์ดทั่วไปก็ใส่ได้นะครับที่ยี่สิบสี่เซนนะ ความ ความกว้างของตัวบอร์ดเอ่อความสูงของตัวบอร์ดนะครับผมอืม ความกว้างนี้จริงๆก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าปกติไซส์เล็กมันก็จะไม่กว้างอยู่แล้วนะมันเป็นไซส์บังคับอยู่แล้ว นะครับไซส์ M ก็โอเคนะไซส์ M ได้นี่ ก็ใส่ ซี พี ยู ได้ทุกรุ่นนะฮะ ทุกแบรนด์ครับทุกเอ่อ <laughs> ใส่ได้หมดนะครับ เอ เอ็ม ดี Intel ตัวท็อปๆก็ใส่ได้นะสำหรับเคสนี้นะ อ่าเพราะว่าผมรื้อดูแล้วมันได้นะ นี่นะครับ อันนี้ มีทั้งชุดนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่างที่บอกผมบอกว่าเคสเนี่ยคือถ้าเอาไปใส่อุปกรณ์ตัวอื่นนะมันก็ใส่ได้ไง นะครับ สอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ปึ๊บอ่า โอเคนะครับ โอ้ตัวนี้อัปเดตยาว ยาวไปแล้ว นี่นะครับนี่เพื่อนๆโอเค